ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรม
นั่งครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณฟ้าจะไม่ไปแจ้งความจริงๆเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟ้าไม่เป็นไรแล้ว ขืนทำไปแบบนั้นน่ะพวกเขาคงไม่เลิกไม่ลากับฟ้าแน่ๆ คือว่า พวกเพื่อนๆของคุณเยาวยอดเขาไม่ค่อยชอบฟ้านะคะ ก็เพราะว่า แม่ฟ้า เป็นอดีตคนใช้ในบ้านของคุณซีเค แต่ฟ้าดันไปตีตนเสมอพวกเขา
สมัยนี้แล้วผมไม่นึกนะครับว่าจะมีคนคิดเล็กคิดน้อยเรื่องของชนชั้นอยู่อีก
จะสมัยไหนคนช่างเหยียดมันก็คือคนช่างเหยียดนั่นแหละค่ะ
ไม่รู้สิครับ ผมดูแล้วพวกเขาน่าจะเป็นคนสมัยใหม่แล้วก็มีการศึกษาไม่น่าจะมาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้อีกแล้ว เว้นแต่ว่า มันจะมีอะไรมากกว่านั้น
จริงๆแล้วมันก็มีอะไรมากกว่านั้นนะคะ คุณอยากฟังไหมล่ะคะ
คุณเล็กจะทำตามที่ยอดขอได้ใช่ไหมคะ ว่าจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับเรยาอีก คุณเล็กก็เห็นนี่คะ ว่าวันนี้มันยุ่งวุ่นวายขนาดไหน ยอดจะย้ำกับคนของยอด ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาอีก ส่วนคุณเล็กก็ต้องทำเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเราก็ตัดเขาออกไปจากชีวิตไม่ได้สักที
ครับ
ผมสัญญา ว่าผมจะไม่เอาตัวเองไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอีก
ดีค่ะ
ครับคุณบิว เรื่องเรยาเหรอครับ อ๋อได้ครับเอาไว้เดี๋ยวผมเสร็จเคสคนไข้แล้วผมจะรีบไปหาแล้วกันนะครับ ครับ คุณบิว มีเรื่องอะไรจะถามผมเหรอครับ
คุณฟ้าเนี่ย เขาเล่าเรื่องที่เขาเคยแต่งงานให้ไอฟัง แล้วเขาบอกว่า เจ้าบ่าวที่ หนีจากงานแต่งงานเนี่ยคือ UCK
ใช่ผมเองครับ ผมยอมรับว่า มันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ แต่ผมก็มีเหตุผลของผม เรยาเขาได้บอกเหตุผลพวกนั้นให้คุณฟังหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฟ้าเคยเป็นเมียน้อยพี่ชายคุณซีเค ฟ้าไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว พอฟ้ารู้ฟ้าก็คิดที่จะเฟดออก ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวที่คุณซีเคเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ แล้วฟ้าก็หวังนะคะ หวังว่าคุณซีเคจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของฟ้า แต่พวกเขา กลับแก้แค้นฟ้า แล้วก็คิดเองเออเองว่าฟ้าเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวพี่ชายเขาต้องแตกแยกอะ ซึ่งมันไม่จริงเลยนะคะ
คนอย่างเขาเหรอครับจะไม่รู้ว่าใครมีเมียแล้ว มันเป็นเพราะว่า เขาชอบแย่งของคนอื่นต่างหากล่ะครับ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ไป รบรากับคุณยอดเพื่อแย่งคุณเดวิดมาหรอก
ฟ้าไม่เคยคิดที่จะสนใจคุณเดวิดเลยด้วยซ้ำอะ จะเป็นคุณเดวิดซะมากกว่าที่เข้าหาฟ้า แล้วเขาก็ เขาข่มขืนฟ้า แล้วเขาก็ บังคับให้ฟ้าแต่งงานกับเขา ฟ้านี่ <laughs> ไม่เคยโชคดีเรื่องผู้ชายเลยนะคะ คุณยอดเนี่ยเขายังพูดอยู่ทุกวันนี้เลยว่า ดีแล้วล่ะที่ฟ้าได้เข้าไป ไม่อย่างนั้นชีวิตของเขา คงต้องตกนรก อยู่ทุกวันเหมือนที่ฟ้าเจอ
ถ้าเขาจะตกนรกนะครับ ก็เป็นเพราะตัวเขาเอง ไม่ใช่เพราะคนอื่น
ฟ้าพยายามแล้วนะคะ ฟ้าพยายามทำชีวิตฟ้าให้มันดีขึ้นแล้วอะ แต่มันดูเหมือนว่าใครต่อใครไม่อยากให้ฟ้าเป็นแบบนั้น เมื่อกลางวันเนี่ยคุณบิวก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอคะ ฟ้าอยู่ของฟ้าดีๆพวกเขาก็ยังมารังควาน
เรื่องทั้งหมดที่อยู่พูดมาเนี่ยเป็นความจริงเหรอ
คุณบิว คุณรู้จักผมมากี่ปีแล้วครับ คุณคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยมีนิสัยชอบโกหกหรือเปล่า อันที่จริง ผมก็ ไม่อยากจะไปว่าร้ายผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่คุณรู้ไหมว่า ผู้หญิงอย่างเรยามีคำพูดที่ชอบติดปากว่าอะไร เขาพูดว่า จะพูดกับฟ้า กรุณาพูดด้วยภาษาเงิน คุณคิดว่า ผู้หญิงแบบนี้เป็นคนยังไงล่ะครับ เขาไม่ใช่คนที่คุณควรจะไปยุ่งด้วยเลยนะ โอเคแต่ คุณอยากจะให้เขา ช่วยหาบ้านให้ ก็ได้ครับ แต่ให้มันจบแค่นั้น อย่าไปสานอะไรต่อ
ขอบใจมากนะที่อยู่เตือนไอ แต่ไอคิดว่า ไออยากจะรู้จักเขามากกว่านี้อีกสักหน่อย I know I know you're not okay with it CK แต่ยูก็รู้จักไออยู่แล้วว่าไอเป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใคร อีกอย่างหนึ่งไอว่าคุณฟ้าก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรก็อาจจะขาดแค่โอกาสกับคนชี้แนะก็ได้
เขาได้รับโอกาสมากจนเกินพอแล้วต่างหากแล้วครับ เอาเถอะครับ ถ้าคุณ อยากจะลองดู ผมคงจะห้ามอะไรคุณไม่ได้ แต่ผมอยากจะเตือนคุณไว้อย่างนะครับ คุณอย่าประเมินผู้หญิงอย่างเรยาต่ำเกินไป เขาร้ายกาจมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะ
CK ยูก็รู้อยู่แล้วว่าไอเป็น businessman ที่ tough ขนาดไหน ไอว่าไอเรื่องการประเมินน่ะ ไอไม่น่าพลาดนะ
คราวที่แล้วได้ผล คราวนี้มันก็ต้องได้ผลสิ ว้ายโอ๊ย
โอ้คุณฟ้าเป็นไรป่ะครับ
โอ๊ย ไอ้
สวัสดีครับ ผมเอียงสิทธานะครับ รับชมละครเรยาเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube ช่อง 8 ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ